สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีการเชือดแบบนิ่มๆผมรับรองยืนยันนะครับว่าคนบนเรือทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครรอดสักรายนะครับ ไม่มีใครรอดสักรายยังมีอีกหลายคดีครับที่จะต้องถูกครับไม่ใช่ว่า จะบอกเอาแค่หนึ่งแปดแปดหรือสองหกสี่หรือสองหกแปด ยังมีพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ เคสของคดีน้องแตงโม อยากจะชี้แจงความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่า วันนี้เนี่ย ผมก็ได้มีการพูดคุยกับกรมสอบสวนพิเศษตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะ ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า คดีของน้องแตงโมผมได้มีการไปดำเนินคดีอาญากับ นายแซนนะครับกับพวกไปแล้วนะครับที่สภ.เมืองนนทบุรีที่เป็นข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา การดำเนินคดีเนี่ยนะครับก็มีการดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็มีการอ้างพยานหลักฐานทั้งหมดสิบปากนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยสองมหาลัยนะครับที่ เป็นการตรวจภาพนะครับที่มีเกิดขึ้นในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก โดยอ้างคุณโบทีเคที่เป็นเจ้าของภาพที่ได้มาจาก กติกนะครับนะที่ส่งมาทางโปรแกรมไลน์นะครับแล้วก็คุณโบทีเคได้เอาไปโพสต์ใน อินสตาแกรม นะครับแล้วก็เผยแพร่ให้กับ พี่น้องประชาชนหรือผู้ภัยทราบนะครับว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยน้องแตงโมใส่ชุดอะไรนะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการตรวจพิสูจน์โดยผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับยืนยันแล้วว่าเป็นภาพที่มีการปลอมขึ้นมาหรือมีการตัดต่อนะครับเราจึงใช้นะครับ สามมาตราในการดำเนินคดีกับนายแซนกับพวกก็คือมาตราหนึ่งแปดแปดมาตราสอง นะครับสองสี่หกแล้วก็สองหกแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้สองหกสี่กับสองหกแปดนะครับปลอมและใช้นะ นะครับดังนั้นเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ผมรับปากไว้แล้วนะครับก็ได้ทำตามที่สัญญาไว้ คดีนี้ ยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีหลายเรื่องที่ต้องทำต่อเช่น จะมีการสอบพยานเพิ่มอีกไม่ต่ำกว่าสิบปาก แล้วก็จะมีการ ไปจำลองเรือโดยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าจะนำพยานปากหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคนบนเรือนะ ที่มีการชี้จุดตกเรือว่าน้องแตงโมตกเรือตรงจุดนี้นะครับไปชี้ยืนยันว่า จริงหรือไม่นะครับว่าน้องแตงโมตกจุดนี้แล้วก็เวลาที่จุดตกเนี่ยซึ่งมีการพิสูจน์ทั้งหมดแล้วเนี่ยโดย ดี เอส ไอ ได้มีการพิสูจน์โดยโดยมีความเห็นแล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดสามแปด นะครับนะจนถึงเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับอันนี้ก็มีการพิสูจน์โดยโดยสิ้นข้อสงสัยไปแล้วแล้วก็ประเด็นก็คือว่าน้องแตงโมนะครับไม่ได้ตกท้ายเรือตามที่นายแซนได้มีการกล่าวอ้าง แล้วก็บาดแผลน้องแตงโมก็ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือตามที่ มีการ พูดคุยกันในชั้นสอบสวนแล้วก็ในชั้นแถลงข่าวของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมารวมทั้งกระบวนการสืบพยานในศาล จังหวัดนนทบุรีก็มีการพูดถึง หลักฐานพวกต่างๆเหล่านี้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ด้วยนะครับซึ่ง ผมก็ต้องแจ้งว่าเราก็ต้องรอผลคำพิพากษาของศาลจังหวัดนนทบุรีในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพราะประเด็นนี้มันจะมีเกี่ยวพันต่อเนื่องกับ คนที่นำภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ไปใช้ในศาลไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือเป็นบุคคลใดก็ตามนะครับเราก็จะมีการแจ้งความเพิ่มเติมกับบุคคลที่นำภาพดังกล่าวไปใช้เบิกความในศาลหรือไปใช้นำสืบในศาลในภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ซึ่งอันนี้ก็ต้องรับอานิสงส์ผลบุญกันไปทั่วหน้านะครับในการทำหลักฐานเท็จกันขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชี้แจงให้ทราบแล้วก็รวมถึงนะครับเราได้รับ เอกสารจาก ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ บัญชาการกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ผู้การกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ นะ ที่ได้มีการส่งพยานหลักฐานที่เราขอไปยัง ใช้หมายศาลของศาลอาญาในคดีที่ผมถูกฟ้องเป็นจำเลยนะครับที่ตำรวจ นะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกับพวกนะครับฟ้องออกมาจำนวนทั้งสิ้นสามสิบหกคน ก็มีการใช้หมายศาลขอเรียกพยานเอกสารจากสถาบันนิติ สถาบันพิสูจน์หลักฐานนะครับนะก็มีการส่งให้มาครบถ้วนนะครับรวมทั้งไฟล์วิดีโอรวมทั้งเอกสารจำนวนมากกว่านะครับหนึ่งร้อยแผ่นนะ อันนี้ก็ ก็ถือว่าอันนี้คือ เป็นเรื่องที่ นะครับได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีส่วนทางด้านของตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ส่งหนังสือมาชี้แจงต่อศาลเช่นเดียวกันว่า นะครับไม่สามารถส่งให้ได้เนื่องจากว่าวัตถุพยานต่างๆอยู่ในกระบวนการของศาลจังหวัดนนทบุรี แล้วก็เรื่องโทรศัพท์ก็อ้างว่าเป็นสิทธิส่วนตัวไม่สามารถส่งให้ได้นะครับ แล้วก็ได้มีการบอกว่าส่งไปยังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วส่วนคุณหมอนิติเวชนะครับก็ได้มีการขอเอกสารเช่นเดียวกันก็มาในลักษณะแบบเดียวกันกับ กับของ นะ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็คือรู้กัน บอกว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีแล้วก็มีการกล่าวอ้างว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่ไม่สามารถ นะครับนำส่งได้แล้วก็ไม่ ไม่ยอมให้เราคัดเนื่องจากอ้างว่าเราจะไปใช้ในทางสาธารณะ ผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนนี้ว่า ถ้าเราไม่ผิดเราจะกลัวอะไรครับคุณหมอนภพัฒน์ นะ ผมอยากจะบอกเลยว่า คุณไม่ต้องไปกังวลแล้วครับ ผมได้ยื่นขอศาลไปแล้วขอคัดเอกสารนะ คำสั่งศาล นะครับ ได้มีความเห็นว่าได้ลงความเห็นว่าการออกหมายเรียกพยานเอกสารของผมทั้งหมดเป็นการออกออก เอกสารโดยชอบด้วยกฎหมาย เป็นไปตามที่จำเลยร้องขอ แต่เรื่องของการคัดนั้น นะครับ เราเนื่องจากว่าเราไม่ได้รับความร่วมมือจาก สถาบัน นิติวิทยาศาสตร์ของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยเฉพาะหมอนิติเวช แล้วก็ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เราไม่ได้รับความร่วมมือก็ไม่เป็นไรครับเพราะ เมื่อคุณตอบมาอย่างนี้อย่างน้อยสุดเราก็ได้รับหนังสือชี้แจงยืนยันว่าเอกสารทั้งหมดเนี่ย มีอยู่จริงไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอต่างๆที่มีการผ่าตัด นะครับพิสูจน์ บาดแผลน้องแตงโมใน สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจทุกขั้นตอนหรือ นะครับ ภาพถ่ายวิดีโอต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับรวมทั้งโทรศัพท์ทั้งหมดที่เราทราบมามีอยู่แล้วนะ ซึ่งอันนี้เรา เราก็ถือว่า เมื่อคุณให้เรารอศาลจังหวัดนนทบุรีพิพากษา ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด ก่อนแล้วนั้น เราก็ไม่ได้ขัดข้อง เพราะว่าเรารอได้นะครับส่วนของสถาบัน พิสูจน์หลักฐานเราได้ยื่นขอคัดไปแล้ว รอศาลอนุญาตให้คัดนะครับก็จบเพื่อเราจะได้นำหลักฐานของสถาบันพิสูจน์หลักฐานเนี่ย นำไปมอบให้กับคณะพนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ทำคดีสืบสวนน้องแตงโมในคดียี่สิบสืบสวน ยี่สิบทับสองห้าหกแปด นะครับนะอันนี้ผมก็ได้รายงานศาลไปแล้วว่าขอคัดเพื่อจะนำไปมอบให้กับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ในการส่งมอบให้กับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนำไปวิเคราะห์แล้วก็นำไปตรวจพิสูจน์ว่า สิ่งที่มีการพิสูจน์เรื่องของ คราบเลือดโดยวิธีบลูสกายก็ดีสิ่งที่มีการพิสูจน์ว่านะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นซึ่งมีไฟล์วิดีโอเนี่ยมันจะได้ สิ่งที่เป็นภาพคมชัดที่เป็นภาพสีนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นภาพขาวดำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรารอได้นะจ๊ะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนะเรื่องคดีน้องแตงโมส่วน พยานปากสำคัญปากสุดท้ายที่มาให้การเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับซึ่งเป็นบุคคลที่ร่วมสนทนากับคนบนเรือในวันที่มีการนัดพบกันนะอันนี้ก็มีการให้ถ้อยคำที่เป็นประโยชน์ต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้บอกเล่ารายละเอียดครบถ้วนนะครับแล้วก็ทำเป็นไทม์ไลน์มาให้ว่าไปเจรจากับคนบนเรือหลังจากที่มีการนัดเจรจากันที่นะครับ นะทองหล่อนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่า เป็นผลดีไม่ได้มีผลเสียรวมทั้งคุณโบทีเคก็ได้มีการมอบนะครับ เป็นภาพที่ได้จากกระติกนะครับโดยที่ได้มีการส่งต้นฉบับให้กับทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเรียบร้อยตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะครับเรื่องน้องแตงโมกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้หยุดนิ่งนะครับเพราะว่าเขามีการทำสามคดีคดีแรกก็คือคดีของ หมูเถื่อนก็มีการ แถลงข่าวไปเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือคดีของโกธรก็ได้มีการดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับได้มีการแจ้งข้อหาโกธรแล้วก็ส่งสำนวนให้กับพนักงานอัยการตามคำสั่งไปแล้วนะครับส่วนคดีแตงโมในเดือนหน้าเดือนพฤษภาก็จะทำต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับเพื่อรอรอเวลาที่ศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีการเชือดแบบนิ่มๆผมรับรองยืนยันนะครับว่าคนบนเรือทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครรอดสักรายนะครับ ไม่มีใครรอดสักรายยังมีอีกหลายคดีครับที่จะต้องถูกครับไม่ใช่ว่า จะบอกเอาแค่หนึ่งแปดแปดหรือสองหกสี่หรือสองหกแปดยังมีอีกเยอะครับคดีน้องแตงโมนะแล้วรวมทั้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยครับก็ถูกจับเต็มทุกคนครับนะผมเชื่อว่า ทุกคนก็ต้องรอรอเวลานิดหนึ่งนะครับ เรามั่นใจอยู่แล้วว่าไม่นานเกินรอนะ ไม่นานเกินรอแต่เนื่องจากว่าประเด็นสำคัญเราคือเอกสารบางอย่างอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเราต้องรอให้ศาลจังหวัดนนทบุรีเขาตัดสินคดีนี้ก่อนนะแล้วเราถึงจะคัดเอกสารได้นะครับซึ่ง ผมคิดว่ารออีกไม่กี่วันเองนะวันนี้มันก็วันที่ยี่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดแล้วเหลือประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะครับนะยี่สิบวันก็ศาลตัดสินแล้วก็เราก็สามารถที่จะทำการคัดเอกสารได้นะครับหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับก็ให้สบายใจได้นะ